สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
เราขึ้นมา เอา
ใครอ่ะ โอ้ ใส่สบายพี่น้อง
อืม
ขึ้นมา เยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่พายพี่น้องเศร้าเลยบ่เป็นวินเป็นเวียนนั่น
เออคือเขาเด้อ
คุณแม่เพิ่นถามมาอาการเป็นจังไดก็บ่ได้ขึ้นมาจอบเลยเฮาก็เลยไข้เลยบ่
เนาะ เออใคร เออ
เออบ่ได้เป็นหยังเลย
ใช่แหละ บ่ได้เป็นหยัง นั่นแหละ กินข้าวนำเด้
สบายดีป่ะลุงไหมล่ะ
อ
สบายดีป่าลุง
แน่เลย
สบายดีป่ะลุงไหมฮะ
บายป่าลุง
ที่ข่าวซ้ำพอลูกบ้านนี้
อืม
ยายเมื่อบ้านพี่น้องเมื่อได้หลายคืนแล้วได้นี่เนาะ
เขาจะมามื้ออื่นไปเอาผูกแขนเลย
โอ้
ไปแต่เช้า
ปิ้งมันยังอะนะ
ไก่ว่า
ซื้อมาแต่ผู้
บ่ไก่เขา บ่บ่อยเอามาให้
แซ่บบ่
ติด
ลืมทำแสบเป็นเรื่องละ
เฮาก็ได้ไม่ใหญ่ใช่ดอกง่วยง่วยในตารางนะ
บ่ จากน้ำมันบ่ขึ้นดอก เอิ้นลุงเนี่ยหำ
เดี๋ยวลุงมากินข้าวนำหน่อยติ
เมื่อ มึงเผา บอกว่าเธอจะเอาไป
ใครเลย
ไข่ละคันไข่เลย
อืม
แห้งกับผู้เฒ่าอยู่เนาะพี่น้อง ไข่เลยก็มีแห้งแน่
ถึงบ่ได้เกี่ยวข้าวอยู่ สามมื้อแล้วบ่ได้เกี่ยวข้าวนี่ มื้อนี้ก็สิบ่ได้เกี่ยวอีกนี่
เปิ้นเพิ่นป้าไม่ใหญ่บ่
อืม
ไผเป็นคนปิ้งวันตาบ่ เฮ็ดกินสู่พ่อใหญ่กินได้แล้วเด้
กินข้าวยังบ่อยากแค่นะดูนะ
มันก็สิค่อยดีไปพ่อใหญ่เอ้ย
อืม
กินยาซักยมซักยา
ให้เขามันจะเก็บ
จุดเดียวแล้วเสร็จแล้ว
มา
ยกขึ้นมาแล้ว
กินข้าวซุย
เอาเลย
มันกดกำน่ะก็สิผูกแขนเลย
อืม
มาเลย
อืม
มาเลย คืนนี้มากกลางคืน
เนี่ย
พอดี11 โมง ไปเนี่ย มา
มาห้องนี้
นอนเฮือน
ลงไหมเสือ
เอามาไม่เห็นมีใคร
บ่ทันได้มา
เฮ็ดกับมันลูกเฮ็ดกับมันมันบ่ได้มาจกผ้าขาว มันกินอยู่ซื่อๆอยู่ก็ช่างมัน
ว่า ตอนลุงมาน่ะ
พอดีเขากับอาการหลังจะออกได้อีกพอกันเนี่ย
ลุงมากับ3 โมงลุงมากินน้ำท่อมนี่
มึงเบิร์กินท็อป ไปกินท็อปถึงคือมันมีเงิน
นี่ฮะ
นางที่ต้องพบกับอาการเขาคนแล้วหลังจะออกแล้ว ให้อยู่ให้เรียกเขาก็ไปอยู่
ไป
เขา
อืม
เรียกไปยัง
ไปฮะ
ฮะ
ไป
ยังไง
ว่าที่ตลาด
อืม
ปิ้งไก่พี่น้อง ไก่อันที่บ่าวบอยเพิ่นโละออกอะไรพี่น้องอันนี้ตัวมันบ่ไข่ กินหลายๆพ่อใหญ่จังสิเซาเมื่อย
ทำกินเลย เดี๋ยวกินอิ่มเท่า
ผู้บักลุยมันยับเขายับเขาล่ะ
มึงเอาไปนะบอกไปนะ มันจะเอาอย่างก็
กินเนื้อ
ไปปัวคนบะ
ไปเรียกลุงแล้ว
พอแล้วเนาะ
ยายน่ะเพิ่นเมือบ้านพี่น้องลูกสาวเพิ่นได้ลูก จักคืนแล้วพ่อใหญ่เมื่อนี่
โรงหมอ2 คืนนะ7 คืน8 คืนละ
8 คืนเลยยายเมือบ้าน8 คืนแล้วพี่น้อง
ตกกำ
เก้ามื้อแลง เก้ามื้อแลงพี่น้อง
เอาจะมาบ้านคือว่า
ไปแล้ว
แม่
บ่
เขามาส่งกับอาการเกิดเย็นแล้ว
แต่ อยู่โรงหมอ
เก้าคืนแล้วเด้เก้ามื้อแลงนี่เด้
อืม เมื่อเช้า ทำผูกแขน โอ้
เขาเจ้าผูกแขนเอาแต่กำแต่เช้าแล้วเราได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม
โอ้ ได้ผู้หญิงอีกแล้ว
เอาลูกของเช้านะ
อิหยัง มันเป็นหยังลุย
เขา
เบิดข้าว
ไปเย็น
เอา
ทำร้ายได้นะ
เพราะว่ามึงสิ กิน
เอาแท่งมาเผื่อตัวเอง
ได้กินข้าวมันก็ลงไงเด้นะก็เด้
มึงเอามือ มันนอกจักหมัดจักช่างกำมลุย
อืม
ฝนตกไม่พอฝนมันย่อย
อืม
บ่ได้พักผ่อนครับ หอบกระโดดจับมา เบิ่ง คนแรกเพราะว่าเศร้า
คนมันมีเขาว่า
ที่หมู
นั่นแหละคือเขาไปแจกคนไหน
อืม
กินอยู่
กินแซ่บอยู่บ่ไอ้มืดเจ้า
อืม แล้วห้องครับ
หึ
ครับห้องครับ
เนี่ยมา
อืม
แซ่บอยู่ซั่น
มา ไปพูดหน่อย มา ได้ผู้นี้แล้วนี่มักเข่าต่าง
ลุยนี่
ว่า
พอได้ซอยบ่
อืม
เก่งแท้เฮ้ย
พอขึ้นขึ้นน้ำพอลงพอลงลงน้ำ
อืม
มักเข่า อืม
พอได้ร้านซอยบ่
อืม
อืมมันก็ใหญ่เลยเด้มันก็เด้
อืม
เป็นอะไร
กินข้าวบ่อยากแซ่บปานใด กินข้าวบ่อยากแซ่บปานใด คือเนื้อกะกินข้าว สองสามคำ
อืม
แห้งดีบ่กินบ่แซ่บบ่ถูกปากแห้งบ่อยากแซ่บ
จะแม่นมันมันเนาะพี่น้องไก่นะ
ฮะ
ไก่นะว่าจะแม่นมันวะ
อืม หัวเขาโมลุยคือเนื้อมาเนาะลาบป่า
อืม
กินเลย ออกแต่พุ่นพอดี8 โมงป้ายนะออก มาพี่11 โมง
อืม
ป้ายกว่าๆนี่แหละ
ตอนเราโทรไปน่ะเจ้าหากำลังออกมาบ่น่ะ
เอ้ยไกลต้องเห็นแล้ว
อืมอีพ่อให้ถามว่าพ่อใหญ่ได้มาอย่าบ่ซุยมึงโทรหาพ่อใหญ่ดู เลยโทรหา
ใกล้แล้วใกล้ต้องเห็นแล้ว
อืม
เอามานะ
คำแล้วพี่น้อง
แม่พัวบ่อยู่เป็นบ่เป็นแรงเป็นง่าย
อืม
เฮาสิพอชื่อนะมันเฮาอยากเฮาก็มองเกลือให้กิ
อืม
นวายว่า
บ่เป็นแรงบ่เป็นง่ายบ่แม่ใหญ่บ่อยู่
มันเป็นง่าย
มันเป็นได้เป็นเจ้าว่าวอยู่บ่
เอาลูกเต้าสุโยงเขามารวม เย็นเขาก็จมเนาะเขาว่ามาเฮือดจังปาง แม่บ่อยู่ แม่ใหญ่บ่อยู่ หรอ บ่อยู่ตรงนั้นเขาไปเวียกเขาตัว
เต้าก็จมหาบ่
อืม
เก่าคืนได้พี่น้องเราไปนี่
อืม
ก็ยันเราสิไปเหิงพี่น้องเราไปเหิงนี่แฮงเต็ก มาก็ยันหวดอยู่แต่หวดอยู่ มหนึ่งอยู่แต่ก็มหนึ่งอยู่
บอกแล้วลูกมาเวียนไม่แน่นะตัว
อืม
ปัดเลือดปัดชาติไม่รู้
อืมอย่าสายอย่าสายแล้วมาปะสิอิหยังอยู่คนละที่คนละทางโธ่เราก็เลย
ว่าแล้วก็หายแล้วเมื่อนั้นก็มือ
โอ้ยมาปะสิมาให้เรามีอันยายหอบที่หอบแดนอยู่เราก็สิวู้ย
อืม
เปิดอลาดไปสอกเมื่อแล้วเฮา
อืม
ไม่ไงบ่อยู่พี่น้องไม่ไงบ่มาซ้ำ
มา ยังมาถ่ายไม่ใหญ่อยู่บ่
ไม่ใหญ่มื้ออื่นบ่แม่ใหญ่มาพี่น้องเอ้ย
อืมพื้นมา
มืดแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮานี่แหละสิไปเอา
เออ
เอาขึ้นมา
อืม
เพิ่นโทรมาให้ไปเอาเพิ่นมาปลุกพอดีทัดผูกแขนเลย
อืมก็แม่นหั้นแหละ
อันนั้นก็บ่มีคนช่วยเลย
ก็แม่นหั้นแหละ
เออ
มันเป็นแรงบ่เป็นง่ายเพิ่นน่ะเมียเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย